โอเค เริ่มครับ ชุดที่3นะครับ street view ชุดที่3ตอนนี้ผมอยู่ที่ เมืองมีนนะครับ ข้างๆด้านขวาเป็นสถานีตำรวจนครบาลมีนบุรีครับหรือสน.มีนบุรีนั่นเอง นะครับ หอประชุมมีนชยานันท์ตระกูลนี้ดังครับ ในเขตย่านมีนบุรีไม่ว่าจะเป็นวิชาญมีนชยานันท์วิรัตมีนชยานันท์พี่กับน้องนะครับที่อดีตเป็นอดีตสสน้องเป็นสกนะครับ
ป้ายต่อไป ตรงข้ามสน.
แล้วก็มีวิสูตรมีนชยานันท์ซึ่งเป็นพ่อของแบงค์สุพนัทมีนชยานันท์
มีนบุรี
ใช่ครับใช่ เพราะว่าคือพี่น้องสามคนคือวิชาญวิสูตรแล้วก็วิรัตนะครับ ใช่ครับใช่
ป้ายต่อไป โรงเรียนสตรีเศรษฐบุตรบำเพ็ญ
โรงเรียนสตรีเศรษฐบุตรบำเพ็ญสตรีนะครับเพราะมันมีเศรษฐบุตรบำเพ็ญเฉยๆแล้วก็สตรีเศรษฐบุตรบำเพ็ญ ใช่ รถติดอยู่ครับตอนนี้ข้างๆมีเรือนจำพิเศษมีนบุรีเป็นแดนหญิงโอ้แดนหญิงด้วยเหรอเพราะผู้หญิงเดียว ใช่ นี่เข้า เมืองมีนแล้วนะครับ โอ้ด้านซ้ายครับมีรถด้วย เอื้ออาทรร่มเกล้าแยกมิตรทีนเคหารามมีนบุรีโรงพยาบาลนพรัตน์แล้วก็กลับรถแฟชั่น อ๋อไปเข้า แฟชั่นก่อนแล้วมานพรัตน์แล้วก็มา เมืองมีนแล้วก็เคหารามมิตรทีนแล้วก็เดินต่อไปก็นพสุขา3นะครับ ใช่ใช่ นี่ครับคูขวาเอื้ออาทรของ526ใช่
ได้แค่คำว่าคิดถึง
นี่ครับเพียบเลยครับ
ไม่อาจจะดึง อดีตความรักหวนคืน เมื่อคนที่รักปันใจให้ชายคน
นี่ข้างขวาเป็น131กับผ่าน
เรา
มีเพลงคอคอด้วยคอเลย
ไม่คิดว่าเธอจะไม่จริงใจ หลอกให้งมงายในสิ่งที่เธอลวงตา ทำทีว่ารัก
เปิดเทอมแล้วเหรอไม่แน่นะ
ด้วยคำ
อาจจะเปิดเทอมแล้วก็ได้นะ
ได้ดีมีคนใหม่มา
นี่มา
สัญญาน้อง
ขึ้นรถนะครับโอเค ได้เร็วๆสตรีเศรษฐบุตรบำเพ็ญ หญิงล้วนครับผมย่านมีนบุรี
ที่แล้วแล้ว
ในมีนบุรีแต่ผู้หญิง
ว่าหลับฝันแล้ว
แล้วก็สวนเฉลิมพระเกียรติร9
ป้ายต่อไป โรงเรียนมีนบุรีวัฒน์
ใช่ครับ คือเมื่อกี้ข้ามคลองแสนแสบมานะครับแล้วก็เลี้ยวมาใช่ไหม อันนี้ตรงไปเรื่อยๆก็จะเป็นเลือกไปบอกไปเมื่อกี้ฝั่งตรงข้ามมันเป็นศาลจังหวัดมีนบุรี
ป้ายต่อไป
ใช่ใช่เมื่อก่อนมีนบุรีเป็นจังหวัดมาก่อน อันนี้ข้ามคลองสามวาครับคลองชื่อว่าสามวา แต่เขตคลองสามวาอยู่นู่นฝั่งขวานู่นไปซาฟารีเวิลด์
ตลาดมีนบุรี
ใช่นี่คือคลองที่ชื่อว่าสามวา ใช่ตลาดมีนครับ
รางวัลแด่พี่คนรอเธอไม่พอ เป็น
ใช่แบงก์กรุงเทพใช่ครับ ผมมีมานานแล้วสาขานี้มีนานแล้ว ใช่ แต่เพื่อนครับแฮร์รี่เออร์ยังไม่ชัวร์ครับแฮร์รี่เออร์ยังไม่ชัวร์
ยังขอจบจากแค่นี้
อ่าโอเคครับพวกบูชิเก้นมีครับมีครับ
ที่แล้วแล้วมาถือว่าเราฟังแล้วเธอ
อาสารตลาดมี
บอกให้พี่น้องสามไว้ยามที่เธอ ตำแหน่งที่รัก
ป้ายต่อไป
ที่เหลือพี่ชายก็
ตรงข้ามตลาดนัดจตุจักร2มีน
ผู้แพ้ ได้แค่คำว่าพี่ชาย ไม่อาจบรรยาย เสียดายเคยรักเคยรอ รางวัล
1.62กระทรวงพาณิชย์โอ้ไปกระทรวงพาณิชย์เลย
เจ้าบ่าว
นนท์ใช่อยู่นนท์กระทรวงพาณิชย์
รางวัลแด่พี่คนรอเธอไม่พอ แค่เป็น
เรียบร้อยครับเรียบร้อย ข้างบนนี่ก็รถไฟฟ้าสายสีชมพูครับ รถไฟฟ้าสายสีชมพู
อยู่คนเดียวเหงาใจ ไหมเธอ อยากจะรู้นะเธอว่าเธออยากเจอฉันไหม
มีเพลงคลอเรื่อยๆเหมือนมีดีเจเปิดให้ฟัง
ป้ายต่อไป ก่อนแยกมีนบุรี
อ่า ใช่ครับด้านซ้ายครับโรงพยาบาลนวมินทร์9ครับ นวมินทร์9ตรงข้ามนี่ซอยโรงหนังเก่าใช่ โรงหนังมีนนี่แหละ ใครแบบได้ยินโรงหนังมาก่อนโรงหนังเก่าฮะ มีห้างชื่อแล้วมิงเกิลฮิล มิงเกิลฮิล community mall เล็กๆย่านมีนบุรีครับ
ก่อนแยกมีนบุรี
ใช่ ใช่ครับข้างหน้าแยกเมืองมีนครับ ถ้าตรงไปเป็นรามอินทรากิโล8ด้านขวากับหนองจอกด้านซ้ายไปบางชัน นิคมอุตสาหกรรมบางชันนั่นเอง แยกเมืองมีน
อยู่คนเดียวเหงาใจ ไหมเธอ
ลงไปบางเขน15 กิโลเลี้ยวซ้ายไปบางกะปิ9 กิโลครับ เรียบร้อยครับเข้าสุขาภิบาล2ครับหรือเสรีไทย โอ้โหยีราฟอะไรครับเนี่ย ใหญ่มากโรงพยาบาลเสรีรักษ์นะครับ เมื่อก่อนเขาชื่อเสรีรักษ์อย่างเดียวเดี๋ยวนี้เขามีสิทธิแพทย์ด้วยอะไรเป็นสิทธิแพทย์เสรีรักษ์ทางหลวงหมายเลข 3278 ถนนเสรีไทยครับ
ป้ายต่อไป โรงพยาบาลแพทย์
สุขาภิบาล2อันนี้เขตมีนบุรี
ป้ายต่อไป หมู่บ้านพนาสุนทรบุรี
มันโคงเคงแล้วเกินใช่ไหม โอเคแก้ให้แล้ว ใช่ นี่เข้านิคมบางชัน ลงไป วงแหวนรอบนอก ดูถึงบางกะปิแล้วเลี้ยวซ้ายไปสุขาภิบาล3ครับรามคำแหง
หมู่บ้านพนาสุนทรบุรี
ด้านขวาครับบริษัทไพลินอ๋อ ไพลินใช่หนังสือไพลิน3 2 1
กลับบ้านตอนค่ำเห็นเพียงห้องเปล่าใจหาย กระดาษแผ่นน้อยเขียนคำว่าลาฝากไว้
FF อ๋อ ไอขนม บะหมี่ FF
อ่านแล้วสุด
ใช่
ร้องไห้
นี่ครับ
เป็นไปได้หรือนี่
แยก สามแยกบางชัน นี่ครับมีนบุรีครับ
เหตุผลคนดีเพราะบัญชีเงินที่ติดลบ
ครับนิคมอุตสาหกรรมบางชันครับ บริษัทวันไทยอุตสาหกรรมอาหารจำกัดครับหรือว่าอายิโนโมโตะ อายิโนโมโตะผลิตจากวัตถุดิบต่างๆธรรมชาติด้านซ้ายเป็นสหยูเนียนที่เป็นรูปวีนัสใช่ไหมสหยูเนียน
สหยูเนียนบางชัน
ที่แบบ แบบสกอตเทปอะไรอย่างเงี้ย ก็นี่ครับสหยูเนียน นะครับแล้วก็วัดบำเพ็ญเหนือ ซึ่งจะมีวัดบำเพ็ญเหนือไม่พอยังมีวัดบำเพ็ญใต้ด้วย
ซอยนิคมบางชัน 6
ตลาดน้ำขวัญเรียม ด้านใน ใช่ด้านขวาครับเนสเล่ ใช่ครับชอบมากผมชอบช็อกโกแลตเนสเล่มากไม่ว่าจะเป็นคิทแคทไมโลอะไรเงี้ย แล้วก็ด้านหน้าครับตึก ขวาตึกด้านขวาที่มีแดงแดงแดงเทา เขียวเขียวแล้วก็ขาวขาวเนี่ยครับก็คือฟาร์มเฮาส์ หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน พวกขนมปังอะไรอย่างเงี้ยฟาร์มเฮาส์ แล้วก็สิ้นสุดพื้นที่เขตมีนบุรีครับ สนับสนุนโดยชมรมคนรักเมืองมีนเพราะข้างหน้าครับคือเขตคันนายาวเรียกเมืองมีนถิ่นคลองนะจะมีคลองบางชันเป็นตัวแบ่ง ใช่ครับข้างหน้าครับเป็นเขตคันนายาว เนี่ยเข้าคันนายาวแล้ว ใช่ สุขาภิบาล2ครับถนนเสรีไทย
ป้ายต่อไป ซอยนิคมบางชัน 4
นิคมบางชัน4
เห็นเพียง
คันนายาวครับคันนายาว อยู่เขตคันนายาวแล้ว
ป้ายต่อไป โรงเรียนทรงวิทย์ศึกษา
คำว่าลาฝากไว้ อ่านแล้วสุดลงร้องไห้ โอ้เป็นไปได้หรือนี่ เหตุผลคนดีเพราะบัญชีเงินพี่ติดลม ความรักจึงลม ยามจมพี่เสื่อมราศี หวังเธอเป็นยา รักษายามดวงไม่ดี แต่แล้วน้ำใจแฟนพี่ ก็มีให้เพียงครึ่งทาง ที่ไม่ดังเหมือนดังน้องตั้งตาร อนาคตเริ่มหักงอ ถึงรอคงไม่มีหวัง เจ้าคงอายเพื่อน
ด้านซ้ายครับ
ที่แฟนเขารวย
Mitsubishi Electric Corporation ประเทศไทยจำกัด
แต่ที่มันเคว้งมัน
คลองหลอแหล
เหมือนเรือที่รอวันล
ป้ายต่อไป
โรงเรียนทรงวิทย์ศึกษา
ชุมชนคลอง
เมื่อคราวกระเป๋าแบนแบนถูกแฟนตีจาก มองห้องยามกา
นี่จะเจอกับวงแหวนรอบนอกกันนะครับถนนกาญจนาภิเษก
เหลือเพียง
สามารถไปได้ทั้งบางปะอิน บางนาและก็ชลบุรีครับ
แต่ตัวน้องไปลอยลม
แต่ก่อนจะถึงตรงนั้นจะมีทางเข้าสวนสยามก่อน
คนรู้
สวนสยามทะเลกรุงเทพ
ป้ายต่อไป ก่อนแยกสวนสยาม
บ้านไร่สตูดิโอ สวนสยาม รามอินทรากิโล12ลาดยโส เอเชียนอินซูเลเตอร์ เสรีไทยซอย50อ๋อด้านซ้ายซอย50ด้านขวาเป็นสวนสยาม
คนรักจากลาตอนชะตาของพี่ตกต่ำกลับบ้านตอนค่ำ เห็นเพียง
จากลาตอนชะตาของพี่ตกต่ำตกต่ำมา3 รอบแล้ว <laughs> ตกต่ำอะไรบ่อยขนาดนั้น
แผ่นน้อยเขียนคำว่าลาฝากไว้ อ่านแล้วทรุดลงร้องไห้ โอ้เป็นไปได้หรือนี่
ก่อนแยกสวนสยาม
เหตุผลคนดีเพราะบัญชีเงินพี่ติดลบ ความรักจึงลม ยามจมพี่เสื่อมราศี
ป้ายต่อไป
หวังเธอเป็นยา
สุเหร่าแดง
รักษายามดวงไม่ดี แต่แล้วน้ำใจแปร
ตรงนี้เหรอสุบอกสุเหร่าแดงใช่ใช่ตรงนี้จะมี
ป้ายต่อไป หมู่บ้านเริงทองนิเวศ
พุทธชาวมุสลิมเยอะพอสมควร
ที่ไม่ดั
ใช่ใช่
งเหมือนดัง
สุเหร่าแดงจริงด้วย ซอย46สุเหร่าแดง
อนาคตเริ่มหักงอ ถึงรอคงไม่มีหวัง เจ้าคงอายเพื่อนที่แฟนเขารวยเด่นดัง แต่พี่มัน
คลอง
มัน
คารุ คารุนะครับ
ที่รอวันลม รักผมเมื่อคราวกระเป๋าแบนแบนถูกแฟนตีจาก มอง ยามห่างไม่มีแม้แต่เส้น เหลือเพียงกลิ่นหอมติดหมอนให้พี่กอดนอน แต่ตัวน้องไปลอยลอย ยามที่จม ขาดคน
หมู่บ้านเรือนทองนิเวศ
ด้านขวาพานาโซนิก ยังมีอยู่นะยังมีอยู่ใช่ใช่ พานาโซนิก ใช่ ศรเพชรศรสุพรรณ รักมา5 ปี
ป้ายต่อไป
เสียงเป็นเอกลักษณ์
ตรง
นอกจากเพลงนี้แล้วจะมีเพลงใจจะขาดแล้วเอ้ยด้วยนะ
ข้ามพานาโซนิค
<laughs> ใช่
ป้ายต่อไป
ใช่โค้งครับโค้ง
ตรงข้ามนวธานี
หมู่บ้านนวธานีใช่ใช่มีเดี๋ยวผมดูว่าจะคุ้นอยู่แถวนี้แหละ อ๋อแต่ว่าอยู่ใกล้พานาโซนิกใช่ไหมนวธานี จะหลุดกันมายาวแล้วเหรอเนี่ย ข้ามคลองนี้ปุ๊บข้างหน้าเป็นเขตบึงกลุ่มนะครับ ใช่คือเขตบึงกลุ่ม คลองละหัก เขตบึงกลุ่ม หมู่บ้านสหกรณ์ โค้งอีกรอบครับโค้งอีกรอบ เดี๋ยวขวาครับเป็นสำนักงานเขตบึงกุ่ม
ป้ายต่อไป ตรงข้ามโลตัสเสรีไทย ป้ายต่อไป มัสยิดอัสลาม
มัสยิดอัสลาม นี่ครับ คนขับมอเตอร์ไซค์คันหน้าครับนอกจากเขาขับแล้วเขายังขับ เหมือนทำตัวเหมือนไก่ด้วย <laughs> กระตักกระตากเลยทีเดียวทางขวาเป็น โรงเรียนบางกะปิสุขุมโนพันธ์อุปถัมภ์ โรงเรียนสุขุมโนพันธ์อุปถัมภ์บางกะปินะครับ ใช่
ป้ายต่อไป ตรงข้ามสำนักงานเขตมีนบุรี ป้ายต่อไป ตรงข้ามตลาดมีนบุรี
ใช่ตรงข้ามเป็นซอย3937นะครับโอเค
ป้ายต่อไป ตรงข้ามซอยเสรีไทย 37
37
จากน้อง3 ปี อยู่วงดนตรี
ป้ายต่อไป โรงเรียนทวีวร
วิหกละครดังที่ย้อนกลับมา โอ้น้องแก้วตา สัญญาเขาคอย เจ้าอยู่แห่งไหน หัวใจเลื่อนลอย พี่บุญน้อยลงคอยทั้ง
ซอย31มีรถยูเทิร์นครับรถยูเทิร์น ด้านขวาครับเป็นอเมงปูดอง ข้าวต้มเม้งปูดอง ใช่ แล้วเมื่อก่อนก็เคยมีครับตรงนี้ครับข้าวซอย2 อ ยังอยู่ไหมเนี่ย <laughs> น่าจะไม่มีแล้วนะครับตอนนี้ จะเป็นอื่นแทนเป็นเมี่ยงปลาเผา
ป้ายต่อไป
ข้าวมันไก่หนีห่าว
ซอยบุวิเศษ ป้ายต่อไป
อินซีโอ
ซอยเสรีไทย 10
อ๋อซอย10นะครับ คลองใหญ่เหอ มัสยิดบางเตยล่าง
ป้ายต่อไป ลุมพินีคอนโดทาวน์นิด้าเสรีไทย2ป้ายต่อไป โรงเรียนพิชัยพัฒนา
ด้านไปครับวัดพิชัย บึงกุก เขตบึงกุก ข้างหน้าครับเป็นแยกนิด้า สถาบันประดิษฐ์พัฒนาบริหารศาสตร์เลี้ยวซ้ายไปรามคำแหงเลี้ยวขวาไปนวมินทร์ตรงไปบางกะปิครับ นี่หมายถึงขากลับนะ ขากลับมาจากทางมีนบุรีอ่ะจะเจอฝั่งนี้ นะครับ ตอนด้านขวาก็เป็นแฟลตคลองจันทร์ เคหะคลองจันทร์ นี่ก็จะเข้าบางกะปิอยู่แล้ว คือเขตบางกะปิแล้วด้านหลังนี่ก็เป็นเขตบึงกุ่ม นะครับ ใช่ ด้านนั้นครับที่มีตึก นี่เป็น สถาบันประดิษฐ์พัฒนาบริหารศาสตร์ครับหรือว่านิด้าเมื่อแยกนี้ก็คือแยกนิด้า เลี้ยวซ้ายเป็นตอนนี้เป็นถนนศรีบูรพาครับ ใช่ซึ่งจริงๆด้านนั้นก็เป็นศรีบูรพาเหมือนกัน ใช่ ใช่ ใช่เซตสุดท้ายก็จะจบแล้ว นะครับผม รออีกนิดเดียวครับ เป็นไงครับจุใจไหมครับ3เซต เซตที่1ก็คือเชื่อมสัมพันธ์ของหนองจอก เซตที่2เป็นหนองจอกไป มีนบุรี เซตที่3มีนบุรีมาบางกะปิ เห็น <laughs> ไหม3 step เขาเรียกว่ามีครบทุกเขตครับตั้งแต่หนองจอกยันบางกะปิเลยทีเดียวหนองจอกมีนบุรี คันนายาวบึงกุ่มบางกะปิ5เขตการปกครองอ่ะ
คนไทย จากกันไป ทุกถิ่นทุกทาง จงหักกันเด้อ ได้ทั้งเรานะ
ดูวิวบนท้องถนน
ตักรัก คนรักเขาลวง ใจ พี่เจ็บปวดช้ำหัวใจเตียนแย่ แผลใจมันกำเริบ
ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ โอเค
รอพี่รอน้องพยาบาลรอพี่รอน้องพยาบาลพี่ต้องการหารัก รอพี่รอน้องมาเป็นยารอพี่รอรักเป็นยาใจ
เลี้ยวขวานะ
โอ้ อย่างนี้แล้วจะมี
ท้ายครับเนี่ยคลองจันทร์ครับ
จะมีรัก
ด้านขวาก็เบลล่า <laughs> เนี่ยสวนสาธารณะ
ป้ายต่อไป ซอยศรีบูรพา 19
สวยๆครับดูวิวอันร่มรื่น
ป้ายต่อไป ซอยศรีบูรพา 15
คลองลำพังพวย
จากรัก คนรักเขาลวงดวงใจ พี่เจ็บปวดช้ำหัวใจเจียนแย่ แผลใจมันกำเริบ รอพี่รอน้องพยาบาลรอพี่รอน้องพยาบาลพี่ต้องการหารัก รอพี่รอน้องมาเป็นยารอพี่รอรักเป็นยาใจ โอ้คนอย่างนี้แล้วจะมี อะไรอย่างไร ก็จะมีรักแล้วต้องร้องไห้
หมูปิ้งเตาเหลือง
ใจ
โอ้โห
เราอยากจนไรคนจะมองเราอยากจนไรคนจะมองรองแต่ความเงียบเหงา
สวนนวมินทร์ภิรมย์ครับ
ป้ายต่อไป ซอยศรีบุร
ศรีบูรพา
ป้ายต่อไป ศรีบุรพา
มีฝั่งซ้ายฝั่งเดียวฝั่งขวาเป็นสวนสาธารณะ
ป้ายต่อไป
เพราะนั้น ซอยจะมีฝั่งซ้ายฝั่งเดียวคือ8
ซอยศรีบุรพา 6
7 6 5 4 3 2 1ไล่ไปเลยไม่มีเลขคู่เลขคี่ตอนแรกมีอยู่ฝั่งเดียว
คนรักเขาลวง
โอเคแล้วก็มาสิ้นสุดที่ตรงนี้นะครับ ตัดกับถนนนวมินทร์นะครับสายบ้านหนึ่ง เลี้ยวขวาไปเกษตรนวมินทร์แล้วก็รามอินทราเลี้ยวซ้ายกลับบางกะปิครับ
ใจมันกำเริบ
โอเคแล้วซ้ายไปคริสตจักรคลองจันทร์ครับ
ป้ายต่อไป ซอยศรีบุรพา1
รอพี่รอน้องพยาบาลรอพี่รอน้องพยาบาลที่ต้องการหารัก รอพี่รอน้องมาเป็นยารอพี่รอรักเป็นยาใจ
เรียบร้อยครับ
โอ้จนอย่างนี้แล้วจะมีรักได้อย่างไร ก็จะมีรักแล้วต้องร้องไห้